สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์บน Facebook ของเรากันนั่นเองนะครับผม ขั้นแรกนะครับผมเข้าไปที่ Google และ search คำว่า SPESFM นะครับผม นี่ครับอยู่ บนสุดเลยครับผม สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับผมก็เข้าไปสมัครสมาชิกตรงขวาบนได้เลยครับผม เพียงแค่ กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะครับ อย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมสามารถล็อกอินด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับ พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยครับผม หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับผม หรือว่าเข้าไปที่หมวดหมู่ครับผมหรือว่า ติ๊กตรงแพลตฟอร์มด้านบนก็ได้ครับผมเดี๋ยวเราจะติ๊กเป็น Facebook นะครับ เป็นหมวดหมู่นะครับผม เพิ่มผู้ติดตาม นี่นะครับผมเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะครับผม ในส่วนของบริการผมเลือกเป็นอันแรกนะครับผม ก่อนสั่งซื้ออย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับผมมีขั้นตอนวิธียังไง ในส่วนลิงก์ตรงนี้นะครับผมเราก็ไปที่หน้า Facebook ของเราแล้วก็ Copy ลิงก์มาครับผม ในส่วนจำนวนครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามขึ้นมานะครับผม ของผมสัก200แล้วกันครับผม ส่วนค่าใช้จ่ายแค่16 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆกันเลยทีเดียวครับผม พอตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กดสั่งซื้อเลยกันได้เลยครับ พอกดสั่งซื้อนะครับผมจะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับผมสถานะก็จะขึ้นนะครับว่ากำลังรอดำเนินการครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับผม สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีเครดิตนะครับผมก็ไปเข้าไปที่เมนูเติมเงินกันได้นะครับผมจะมีสแกน QR code แล้วก็ Chiu Pay แล้วก็ซองอันเปา Wallet นะครับผมแล้วก็มี True Money Wallet ครับผม ก่อนเติมเงินก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาในการเติมเงินหรือว่าเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะครับผมก็เข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับผม วางเลขออเดอร์ของเราครับผมแล้วก็พิมพ์ข้อความส่งให้แอดมินกันได้นะครับผมหรือว่ารูปภาพนะครับ ในส่วนบริการของทางเว็บไซต์นะครับผมมีบริการอีกมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับผมมีให้เลือกเรทหลายราคากันเลยทีเดียวครับผมสำหรับใครที่หาไม่เจอก็สามารถติ๊กด้านบนกันได้ครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นคำอธิบายนะครับผม อย่าลืมเข้ามาดูกันได้ครับ ในส่วนเมนูแนะนำเพื่อนนะครับผมสำหรับใครที่แนะนำเพื่อนนะครับผมจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับผมเพียงแค่ Copy ลิงก์ของคุณแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆนะครับผมถือว่าเป็นการหารายได้ช่องทางเสริมกันเลยทีเดียวครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้า Facebook ของเรานั่นเองครับผมว่าผู้ติดตามของเราจะขึ้นหรือยังเพียงแค่กด refresh 1 ครั้งครับผม ผู้ติดตามของเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับผมค่อยๆเพิ่มกันทีละนิดทีละนิดนะครับผมถือว่า เพิ่มขึ้นเร็วอยู่นะครับผมเนี่ยการแจ้งเตือนของเราก็ขึ้นมาครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มผู้ติดตามนะครับผมก็เข้ามาคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้กันได้ครับผมหรือว่า search คำว่า SPESMM กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ